นี่ นี่ มาแล้วคมแสนกับแสนชัยนะคะ นี่ นี่ โอ้โห อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ <laughs> ตอนนี้ขับรถมาแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้กำลังเพิ่งเห็นคอมเมนต์ขึ้นมานะคะ อุ้ย ชุดประกอบจิบชาช้างของพวกเรา ใช่แล้วนะคะ ปิ้นจะลิ่น หมายถึงคว่ำ ใช่ค่ะ คว่ำ ถูกต้อง <laughs> ปิ้นจะลิ่น <laughs> มีแปลให้แล้วนะคะเมื่อกี้ แอบช่วยน้องเขานิดนึงเนาะ ก็คือแบบว่าน้องเขามาส่ง ก็ช่วยน้องเขาทำงานสักนิดนึง เหมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เหมาจ่ายค่ารถให้แล้วนะคะ เมื่อกี้ มาทันกันไหมเอ่ย นี่ ตอนนี้แอดก็อ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันแล้วนะคะ ตอนนี้เจอเป็นบางคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วนะคะ นี่ เงียบมากค่ะ ตอนนี้เด็กๆ กินหญ้าอะไรอยู่ นี่ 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 คิดถึงอาคมพ่อหยุดไปแต่งงานเนี่ย มาแล้วนะคะ คมแสนนะคะ อยู่นู้นเลยนะคะ อันนี้แสนชัยค่ะ อยู่ข้างหน้าแอดนี่เองนะคะ คมแสน คมแสนทำอะไรเอ่ย โชว์กายกรรมอยู่นะคะ นี่ นี่ คมแสนโชว์กายกรรมอยู่ ดู ดูขา แน่ แน่ นี่มาหาป้าตุ้ยนะคะ นี่มีหลายเชือกเลยนะคะ กำลังอึกทึกครึกโครมอะไรกันมากมาย
ไปลืมจักมา
จุ๊บ หันหน้าให้ก่อน เร็ว
กินแล้วเขากิน มันนี่ให้ซอยที่ผมมันตัก
มดเริ่มมาแล้ว ไม่มานะคะ มดนะนี่ อาบัก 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 อาบักแต่เฮ้ย อาบักแต่เฮ้ย มันมีอย่างฮื้อ มันมีอย่างฮื้อ
ทุกคนอ้าปาก
ผ่ออิง ผ่ออิงก็ไม่เนาะ ก็ไม่จะก้นนะ อิงก็ไม่อะ ตัวใหญ่อะ ยังเอาละกะเอาละกะ
ก็จะโจ้ขึ้นสีหางซึ่งชื่อมากันเนาะก่อน มันถึงเราดีซึ่งชื่อ
Good morning ค่ะโรริน อะปะอะปะ <laughs> เอากล้วยมาเอากล้วยมาเอากล้วยมา อู้มาแต่เฮ้ยมาส้มมาเอาดู ได้ยินเสียงปุ๊บมาปั๊บอะ มดส้มมาแล้วค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงปุ๊บมาปั๊บ มาแล้วค่ะมาแล้วนี่กล้วยมาแล้ว มาแต่กันนี่มดส้มมาดู เพื่อนตุ้ยอะไรพี่น้ำตาลพี่ตาลบอกว่าคิดถึงจังเลยพี่น้ำตาล
แน่นอนเนาะ
แน่นอนพี่ใหญ่บอกว่าแน่นอน <laughs> คิดถึงน้ำพี่น้ำตาลแน่นี่นี่อะปะอะปะ นี่ฮึแล้วนะฮึแล้วนะ
ร้อน
ฮึแล้วนะ ฮึแล้วนะ สามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ทุกวันไหมคะได้ทุกวันเลยค่ะ
มาดู
ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะนี่ เดี๋ยวนะคะอะไรเอ่ย
หอมป้อมไม่หอมมันก็จะมีนะ
ส่งสลิปตะกร้า6ตะกร้าให้คมแสนแสนชัยป้าตุ้ยนะคะ ได้เลยค่ะ ถ้างั้นก็เชือกละ2ตะกร้านะคะ แหวนใจกับเรามีแหงอยู่ก้าเชือกละ2ตะกร้า3เชือก6ตะกร้า 6ตะกร้าเอามาข้างกัน3ตัว6ตะกร้าไป พี่บุญ
ผู้ชม ตรงนี้
<laughs> ไปเอาอาหารให้จิม6ตะกร้าเร็ว บุญแน่บุญแน่ เจือกละ2บอกแล้วนะคะนี่บอกให้แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวรออาหารตะกร้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ยัง